คุตบะห์วันศุกร์จากมัสยิดอัลฮารอม วันที่ ยี่สิบ เชาวาล หนึ่งสี่สี่หก ท่านเชค ดร.อับดุลลอฮ์ บิน อิวาด อัลญุฮานี่ย์ โลกใบนี้เป็นสถานที่แห่งบททดสอบ เต็มไปด้วยความลำบากความยากจน โรคภัย ความโศกเศร้าความหวาดกลัว และความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือหนทางแห่งการทดสอบที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ จิตใจของมนุษย์จะสูงส่งขึ้นเมื่อยึดมั่นในศาสนา ปฏิบัติตามกฎหมายอิสลาม และมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับความศรัทธา ด้วยการเชื่อฟังอัลลอฮ์และหลีกเลี่ยงสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม โลกหน้าปรโลก คือสถานที่พำนักที่แท้จริง ซึ่งไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงศักดิ์หรือต่ำต้อยร่ำรวยหรือยากจน ไม่มีทรัพย์สินหรืออำนาจใดที่จะช่วยได้ มนุษย์ควรใช้สติพิจารณาถึงชีวิตหลังความตาย และเตรียมพร้อมสำหรับมันไม่ควรปล่อยชีวิตให้หลงลืม แล้วจะตอบว่าอะไรเมื่อถูกถามในหลุมศพ จงเตรียมตัวเพื่ออนาคตอันน่ากลัวนี้ เดินไปบนเส้นทางแห่งความดีหลีกเลี่ยงความบาป และเร่งรุดไปยังบรรดาเครื่องหมายของอาคิเราะห์ก่อนที่จะไปไม่ถึง จงอดทนกับการจากไปของพ่อแม่ญาติพี่น้องและลูกหลาน และจงหวังว่าพวกเขาจะได้รับความเมตตาจากพระผู้ทรงเมตตาที่สุด จงรีบเร่งทำความดีให้ความเมตตา และให้อภัยกันเถิดอย่าเก็บความแค้น และจงอภัยให้ผู้ที่ล่วงเกินท่าน